พ่อแม่พี่น้องยังแต่งทุกท่านทุกคนเนาะสบายดีบปทุกคนสบายดีไม่ใหญ่ เมาหาเขามาบ้านนักจองโลกไม้สบายดีนังวิสบายดีพ่น้องในลูกอีนั่งยังยังผมมากาะสาบอมมันอนั่งยังอันนี้นะป้าตใลูกไหมใส่นอกไม้ยใส่หนุกไหม มันมาไล่ลูกเลยฉยนี่ชฉยมันแรพะอกว่านี่นี่อาทังในอีกเนี้เดยวนี่นอาทังในอีกลางเดียวีนแม่ไม่ใช่ซี่ซอยน่นี้นะอะหอมฉุกซิุปเจอชิได้กินสุปหน่อไม้พี่น้องทั้งนี้สุปหน่อไม้กินกระพักกันขาดขี้มุง เนาะอ๋อน้ำไหม้ก็งามๆขาวอุจั้เรืององตองน้ำใม้เผาเจ้าสอยวุจังอันอไรนี่น้ำใหม่มียังอันมีสามอันติกระพองเผามึงนั้นเม่นบ่ะน้ำใมเผาเดียเอาน้ำใหม่ มาพวกี่กายเขาก็กินเบิรแล้วเนาะสวยพี่กาเจ้าก็ได้สวยบ่หมอหน่อไม้ไผ่หวานเนาะเปาแมจะไม่เปื่อยบ่โอ้ยแมงก่ส่มจื้อมันแล้วเปืย น้องวิอีนั่งเขามานอนบ้านแล้วฟันดีมะลงุลยยงเบื่อเขามานอน,น,นบ้านแล้วฟันดีอยู่ตีอันเฮาสิเผาวไว้น้อพี่น้องอันนี้เป็นน้ำไม้แพรบ้านขึ้นเหี้ยวเนาะเผาวไวประมาณสามสี 3, 4, ม่มื้อสามสี่มื้อแมงคีสมมาตอมากกว่าสีสมสม แล้วก็เอามาสอยสุปได้เลยเนาะมืดเด็กขึ้นเลนี่สิสองแมลูกคนไม่ใหญ่ก็ข้าเขามาเลยพี่น้องม่ใหญ่ออกนอนบ้านออกนอนหน้าเนาะออกนอนหน้าสี่ขึ้นเนาะ สุดนี่เพนออกนอนหึงปึงปหกห้าเขามาว่านกับน้องวิพนักพ้นสิไหล่เป็นเนี่ยพ่นแีมเมื่อคืนก็คล้องมิดจ่อยพ่นกับว่าสิตกเมื่อคืนนี่เนาะว่าสิได้เป็นอยังกบหอดโบตกเม,มื่อคืนย่าอะไรเอาไปจ่อย <c oughs> เรื่องอะไรใหญ่ <c oughs> ในการสอยนี่ก็แล้วแต่ผูมักเนาะผูมักต้นน้อยๆก็สอยน้อยๆผูมกักใหญ่ๆก็สวยใหญ่ๆเล้วแต่ผูมกักสวยแล้วเอาไปขันเกลือประมานี้นะึออเอาไปขันเกลือให้มันอ่อนๆบะขันเกลือมันอ่อนๆเลยจังจังเยงเกาะจังอูขันน้ำยานางใส่เนาะ Sám nâu cứ chẳng hòa tát nữa nè Mì sám nâu Mừng cơ Sốm lại ăn cho xìm mới Anh vợ vô y nang hết vợ này nè Vô thì vô y nang hết mất rồi Kín này thảo này, kín nhẹn này đi Cái nó sợi nó bây đâu. เอาไม้จิ้มแขวสอยอันนี้นะก็สิไปขัดนี่ยมันเอานอนเนะจากกินมันแล้วนี่สมแล้วนะได้กินมันนียกพ้าขึ้นคนะั้วพี่น้องตอนนี้ไม่ใหญ่เรากำลังขันเอาไม่เนาะอันนี้ น, e erman, นี่ก็แม่นใบยานางเนาะพี่ดาวผิ่เก็บมาเรียบรล้อยเป็นที่มาขั้นใส่หน่อไม้เพื่อนเนาะนี่ขั้นแล้วตอนเมียเมียกำลังขั้นขั้นหน่อไมอ้ขั้นคือนำเกลือวะแม่ขันใส่เกลือเนาะ เราเพิ่งกสิขันเนี่ยนั่งเราเพิ่งกสิอู้พี่น้องไปงานทางนี้มนกำลังเผาหมากพางอยู่พี่น้องโอ้ยเผาหมากพางหอมๆเนาะอ่าดับเบิลเลยเพิ่นไปเลยสองขัดหมากหมากเผาแกขึ้นมาบ้มันแข็งเพราะมันแข็ง มันแก่แล้วพี่น้องเนียเจ้าอยู่หน้าก็แข่ทำนี้ไปเนาะก็เลยต้องเผาเอาไม่ใหญ่ละเผานี่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยมันหอมเผานี่มันก็สหอมๆก็สีขัดเนื้อนางล้วพี่น้องมาเนี่ยนี่หามเบื้างหลังหลังสก่อนะ ต้องเอาแม่ใหญ่ขั้นน้ำเกลือแล้วเรียบร้อยมันค่ะอ่อนๆเราเห็นกันชิไปขั้นยานางเนาะบ้านขั้นยานางคือเสียเอาใส่หม้ออุ่นใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ไปแดงเนาะชิ้นแสบไมนก็สีหอมๆชิ้นแสบอ่อนๆเนาะบ้านเฮามาสุกกินกับเมนูสุกหน่อยนี่ก็ไม่ได้กินแต่ดนๆหล่อยเนาะส่วนแายก็มีแต่แกงเป็นลักเนาะ โซดาก็มีแต่สีแกงแกงอย่างเดียวเลยนะหน่อไม้เอ็นใดมาคือเหมือนแดงไผ่ครบแต่มีเหมือนแดงไผ่ป่ะแท่ก็ต้องทำขำเนี่ยมาแรงขึ่นนะเริ่มขำขำแล้วเนื้อสีเผาให้ดอกบังอันนั้นยังก็ยังก็แบบมาผางไพ่ือเอาให้เจ้าอาผางเอออะไรไปก็เห็นห้าเขาบอก่าได้ต่อยเนาะ กินหอมโยโยนใช้มาเบ mm ิ hmm. um, uh ่ง huh. อ uh ีกเขื่อนหนึ่งพี่น้ะอ๋อหอมอืมน้องหอมขวางก็ยังบมดยังปกพันพอผิดหืมอืมน้หอมเนาะฟ้าเนี่ยคุณฟ้งเนี่ยปลาคาร์ ทาะี่ไงโซฟีมือเองเน,น้อยเกิดเป็นคนโซฟีมือเปินเหตุสูรุกล้านกินนะนี่ยู่หม้อพูดรุเปล่ะไป่หม้อป่ะเด<ม>ี๋ยวเอาหม้มีไงก่อนนะครัวเพร่ด้มึงด้ไปทางไหนปนไไปมึงด้ อย่างที่ครัวบพี่ต้องยองค่อยๆว่ามันมันผุแล้วนะตามการเวลามันกับผุมันกับหอยนะ่ะอืมจะ,ะปั่นอันหนกหน่อยนะครับอันนี้นะอนนามานันออกว่ะ หนยว่าปั่นอ๋อปั่นน้ำมันอ๋อน้ะนำเกลือคนน่ะมันสเสต็ดกับมันกะเค็มๆแล้วก็คุคม้าม,มาๆนาะน้ำมาใหม่นาะแล้วเพิ่มเกลืสิคั้นจะนั่งใส่กันซูรโบราณพี่น้องเขาเอามือปั่นๆเอาเนาะเครื่องปั่นเท่าสมัยตะกี้มีพี่น้องคุ้มือนีพคือสิตายเลย ถึงก่นเ้างโบเห็นแล้วแม่ยเราก็สิขันเจ้าน้าเขี้ยวเอริเอออย่าผิกเข้าใส่แล้วบอกเหลือมะคว้างพี่นางฝุ่นไปผิกมะคว้างพิ่นกะสีจนดเบิดหน้าหมดเลยพี่น้องเลยก็สีใสแล้วไหมพิ่นเลยไม่ใหญ่ก็สีใสป้าแด็กก็ใสเปนึกว่ที่ว่าจบนะพี่น้องแล้วก็ข้างแบบนี้แล้วแล้วมันซุก แลยจังมาซุปกินแสบซ่บสำหรับคลิปนี้ฮ่ะสิคอลาลางก่อนพี่เนอะกำลังขำพอดีนเนาะฮิสิไปฮะหนึ่งเขาากือเป็ดแล้วพอกันคลิปลาเด้อ